บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว ไฟเลี้ยงเวอร์เท่าไหร่นะไฟเลี้ยงเวอร์ยี่สิบหกโวลต์นะนี่นี่นี่ไฟเลี้ยงเวอร์นะ ไฟเลี้ยงเวอร์ยี่สิบหกโวลต์นะเดี๋ยวเราจะมาวัดที่ที่ขา C สามศูนย์เก้านี่นะนี่นะที่ขา C สามศูนย์เก้านะเดี๋ยวช่างทวีปจะวงกลมให้ดูนะ นี่นะ นี่ขาบวกนะขาบวก นะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้ปลายสายมิเตอร์สีแดงนะจิ้มรอไว้ที่นะจิ้มรอไว้ที่ขา C ตำแหน่ง C สามศูนย์เก้านะที่ขาบวกนี่นะ จิ้มรอไว้นะ ส่วนปลายสายมิเตอร์สีดำก็คีบกาวหลอดภาพเหมือนเดิมนะคีบไว้ที่เดิมนะ คีบไว้ที่เดิมโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะเปิดสวิตช์นะป้อนไฟเข้าไปแล้วดูมิเตอร์ที่นะว่าเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมนะโอเคนะเอาช่างทวีปเปิด สวิตช์แล้วนะ โชว์ เข็มไม่กระดิกนะ โอเคเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้รีโมทนะ นะกด กด standby นะ เอาเข็มมิเตอร์ขึ้นนะ ขึ้นอ่ะแล้วก็ตกนะ ขึ้นแล้วก็ตกนะขึ้นเท่าไหร่นะ เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่ช่างทวีปกดใหม่นะดูเข็มมิเตอร์เด้ขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้าแล้วตกนะเห็นไหม ยี่สิบห้าแล้วตกนะ ติด protect นะอันนี้ติด protect นะติด protect นะโอเคนะเดี๋ยวเราก็ลองไป วัดนะ วัดที่ขาไฟแบกนะยี่สิบหกโวลต์เนี่ยนะเดี๋ยวเราก็จะวัดตรงนี้นะ วิธีวัดนะวิธีวัดตั้งมิเตอร์นะเข็มมิเตอร์เนี่ยนะ นะตั้งไปที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะนะสองร้อยสิบโวลต์ เอ ซี เพราะตรงนี้เป็นไฟ เอ ซี นะเป็นไฟ เอ ซี เราก็เลยต้องปรับไปที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะโอเคนะแล้วก็จิ้มรอไว้นะใช้ปลายมิปลายมิเตอร์สีแดงเนี่ยนะจิ้มรอไว้โอเคจิ้มรอไว้นะ เอาละนะจิ้มรอไว้เดี๋ยวช่างทวีปจะเปิดสวิตช์แล้วนะ เปิดสวิตช์ อ้าวเข็มมิเตอร์ไม่กระดิกนะ ไม่กระดิกเดี๋ยวช่างทวีปก็จะกดรีโมทนะกดรีโมท นะดูเด้ดูเข็มมิเตอร์เด้ เอาเข็มมิเตอร์ขึ้นนะ เห็นไหมขึ้นแล้วก็ตกเห็นไหม ขึ้นแล้วก็ตก นะดูใหม่นะขึ้นเท่าไหร่นะ นะกดรีโมทนะกดรีโมทโชว์ขึ้นเท่าไหร่เจ็ดสิบห้านะ เจ็ดสิบห้าแล้วตกเห็นไหม เจ็ดสิบห้าแล้วตกนะ ไม่มีไฟไปเลี้ยงเวอร์นะ ขึ้นแล้วตกนะ ติด protect นะ โอเคนะ เราก็สันนิษฐานว่า อาจจะเป็นที่ไฟแบตนะ เป็นที่ไฟแบตนะ เป็นที่ไฟแบต โอเคนะ เดี๋ยวเราจะถอดไฟแบตออกมาเปลี่ยนกันนะ เดี๋ยวเราจะถอดไฟแบตออกมาเปลี่ยนกัน คอยสักครู่ ปิดสวิตช์ก่อนนะ ช่างทวีป ปิดสวิตช์ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะ ปิดสวิตช์ถอดปลั๊กนะ
โอเค
โอเคนะ อย่าเล่นกับไฟนะ มองไม่เห็น ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> Safety first <laughs> โอเคนะ วิธีถอดไฟแบตนะ วิธีถอดไฟแบตนะ ก่อนอื่นนะ เราก็จะต้องเอาจุ๊บ high volt นี่ออกนะ เนี่ยนะ จุ๊บ high volt นี่ออก แต่ว่ามันมีกระแสไฟฟ้าแรงสูงอยู่ในนี้นะ นะ มันมีกระแสไฟฟ้าแรงสูงอยู่ในนี้นะ อันตรายนะ อันตรายนะ นะ วิธีเอาจุ๊บ high volt ออกนะ เราก็ต้องใช้ ปากคีบเนี่ยนะ คีบไปที่ไขควงปากแบนนะ นะ คีบไปที่ไขควงปากแบนนะ นี่นะ นะ ไปสายปากคีบอีกข้างหนึ่งนะ แล้วก็ไปคีบไว้ที่ นี่นะ ที่กาวหลอดภาพนี่นะ นี่นี่ที่เป็นลวดสลิงนี่ เห็นไหมนี่นะ คีบไป อืม นะ เอาละนะ คีบไว้นะ คีบไว้นะ เพื่อให้ช็อตกระแสมันลงกาวไปนะ มันจะได้ไม่ดูดเรานะ ใช้ปลายปลายไขควงปากแบนนะ สอดเข้าไปนะ เนี่ยนะ เนี่ยนะ สอดเข้าไปใต้ใต้ยางเนี่ยนะ สอดเข้าไป อืม นะ โอเคนะ เอาละนะ แล้วก็ ดันเขี้ยวเข้าไป อ้าว นะ ออกมาแล้วนี่ ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้หัวแรงเนี่ยนะ ดูดตะกั่ว เพื่อที่จะเอาไฟแบตออกมานะ เดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ อืม นะ อันนี้มีตาไก่นะ อันนี้จะดูดออกยากนะ นะ บางขามันจะมีตาไก่อยู่นะ เราก็ต้องเติมตะกั่วนะ เติมตะกั่วไป ดูดออกยากหน่อยนะ เราต้องดูดหลายๆครั้งนะ เนี่ยนะ มันมีตาไก่อยู่นะ เนี่ยนะ เนี่ย อย่าง อย่างนี้ไม่มีนะ ไม่มีจะดูดออกง่ายนะ เนี่ยขาเนี้ยนะ ขานี้ไม่มีตาไก่นะ ไม่มีตาไก่ก็ดูดออกง่ายเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหม ดูดออกง่าย เนี่ยนะ ขานี้ก็ไม่มีนะ ขานี้ไม่มีตาไก่นะ ดูดออกง่ายนะ ดูดออกง่าย เห็นไหม แต่อันนี้มีนะ อันนี้มีดูดออกยากนะ ดูดออกยาก เราก็ต้องเติมตะกั่วไปนะ เติมตะกั่วแล้วก็ดูด เติมตะกั่วแล้วก็ดูดนะ หลายครั้งหน่อยนะ หลายครั้งหน่อย
ฟ้าระวังหกนะลูก กินให้เรียบร้อย
นะดูตะกั่วนะดูตะกั่วออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะดึงออกมาเลยนะ ค่อยๆดึงนะงัดซ้ายงัดขวานะ อืมออกมาแล้วออกนะอันนี้สายนะสายสกรีนกับสายโฟกัสนะ สายสกรีนกับสายโฟกัสนะเดี๋ยวเราก็จะดึงออกนะดึงออกจากแผงตูดจอภาพเนี่ยนะ อืมนะ โอเคนะวิธีเอาออกนะวิธีเอาออกนะมันจะมีเห็นไหม ปุ่มสีแดงๆนะ ปุ่มสีแดงๆอันนี้ นะเราจะเห็นปุ่มแดงๆนี่เห็นไหม ปุ่มแดงๆนะเราก็กดกดปุ่มแดงๆนี่ลงไปนะนี่กดลงไปนะแล้วก็ดึง อออกแล้วเห็นไหม ออกแล้วเห็นไหมสายนี้ก็เหมือนกันนะนี่เป็นปุ่มสีขาวนะเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยนะ แล้วก็กดลงไปนะเนี่ยกดลงไปพอกดลงไปแล้วก็ดึงดึงสายขึ้นมาดึง นี่ออกมาแล้วเห็นไหมออกมาแล้วโอเคนะใส่กลับคืนที่เดิมนะ นะใส่กลับคืนที่เดิมก่อนนะ นะใส่กลับคืนที่เดิมก่อนนี่นะใส่กลับคืนที่เดิมก่อน โอเคนะไฟแบตออกมาแล้วออกมาแล้วนะเบอร์อะไรดูที่เบอร์อะไร เบอร์ F O K สองหนึ่ง L G ศูนย์หนึ่งนะโอเคนะ เดี๋ยวช่างทวีปก็จะไปเบิกอะไหล่ตัวใหม่มาก่อนนะอันนี้เสียใช้ไม่ได้นะ เสียใช้ไม่ได้เดี๋ยวช่างทวีปไปเบิกมาก่อนนะเบิกไฟแบตมาก่อนนะคอยสักครู่เอาละนะ ช่างทวีปก็เบิกไฟแบตมาแล้วนะแต่อันนี้มันไม่ใช่ของใหม่นะเป็น second hand นะ second hand นะ second hand ของ LG นะ เบอร์มันลบหายนะเบอร์ไม่มีเบอร์มันลบหายแต่เป็นของ LG นะ รุ่นเดียวกันนะ นะ นะ รุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกันเบอร์เดียวกันนะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปนะ เนี่ยนะเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปนะแล้วก็บัดกรีนะ เอาตะกั่วบัดกรีนะเดี๋ยวช่างทวีปจะบัดกรีให้ดูนะขอเวลาบัดกรีก่อนนะ นะมือดันเข้าไปให้สุดนะ นะเอามือเอามือดันไฟแบตเข้าไปนะ ดันเข้าไปให้สุดนะ เอาแล้วนะสุดแล้วนะสุดแล้วโอเคนะ เราก็ไล่บัดกรีไปให้ทุกขาเลยนะเนี่ยนะ บัดกรีไปให้ทุกขาเลย เอาละนะเสร็จแล้วนะบัดกรีนะบัดกรีเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะแล้วก็พลิกบอร์ดขึ้นมาหงายบอร์ดขึ้นมานะหงายบอร์ดขึ้นมา โอเค นะ ต่อไปนะใส่จุ๊บไฮโวลต์นะใส่จุ๊บไฮโวลต์ นะเดี๋ยวเราก็จะใส่จุ๊บไฮโวลต์เข้าที่เก่านะเข้าที่เดิมนะ ใส่จุ๊บไฮโวลต์เข้าที่เดิมนะเข้าที่เดิม นะเอาไขควงนะ ดันเขี้ยวเข้าไปนะให้เข้ารูนะ ดันเขี้ยวเข้าไป นี่นะดันเข้าไป เอาละนะ ปึ๊บเรียบร้อยนะ เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปนะ ต่อไปนะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่สาย สายสกรีนกับสายโฟกัสนะใส่ที่แผงตูดจอภาพเนี่ยนะแล้วก็ดึงออกมาก่อนอืมออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะ โอเคนะแล้วก็กดนะเนี่ยมันจะมีปุ่มกดอยู่ไหมสีแดงนี่แล้วกดลงไปนะ กดลงไปนะแล้วเราก็ใส่สายสายไฟเส้นเล็กเนี่ยนะใส่เข้าไป เนี่ยนะลงแล้วนะลงสุดแล้วนะพอลงสุดแล้วก็ปล่อย นี่นะปล่อยนะไม่ออกแล้วนี่แน่นแล้วเห็นไหมแน่นแล้วนะนะอีกอันนึงนะอีกอันนึงนะแล้วก็กดลงไปนะเนี่ยเนี่ยนะปุ่มขาวๆนะกดลงไปนะกดลงไป นะแล้วเราก็แย่ลงไป แย่ลงไปให้สุดเลยนะนี่ลงสุดแล้วเห็นไหม สุดแล้วพอสุดแล้วเราก็ปล่อยชึบเห็นไหมแน่นแล้วนี่แน่นแล้วนะแน่นแล้วนะโอเคนะแล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไปนะ นะใส่กลับคืนเข้าไป เอาละนะ เอาละเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะ นะไฟแบตแล้วก็ต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอเคต่อไป นะ แล้วก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไฟแบตนะเรียบร้อยแล้วโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะต่อสายไฟเข้าไปนะ นะต่อสายไฟนะต่อให้เรียบร้อยนะ นะต่อวงจรให้เรียบร้อยนะเราทำตำหนิไว้แล้วนะ สายไหนอยู่ตรงไหนไม่งงนะไม่งงนะทำตำหนิไว้แล้ว โอเคนะ
เข้าไปก่อน วิชาสีหน้า
นะเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วใส่เข้าที่นะ อึ๊บเอาละเข้าที่แล้วนะเข้าที่แล้วเข้าที่แล้วนะป้อนสัญญาณนะ เดี๋ยวช่างทวีปจะป้อนสัญญาณ โอเคนะ โอเคโอเค โอเคนะเดี๋ยวช่างช่างทวีปก็จะเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์เลยนะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะ โอเคนะเสียบปลั๊ก อืมเสียบปลั๊กแล้วนะเปิดสวิตช์ อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้ว เปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วเรามาดูข้างหน้ากันนะ เอานะไฟเข้าแล้วนะสีแดงนะไฟแดงโชว์แล้วนะโชว์แล้วโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปจะกดรีโมทนะเปิดด้วยรีโมทนะกดรีโมท แจ๊ เอามาแล้วมาแล้ว
ยาฮู
เสนอตอนยอมแพ้หรือยัง
โอเคนะ โทรทัศน์นะก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ขอบคุณมากครับ
โอ้ย การพายเรือทวนน้ำเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะ
กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ